พี่น้องฮอดแล้วหัวหนึ่งแก่นๆเลิกๆนะ ใหญ่ๆพร้อม โอ้ย อุ้ย โอ้ แก่นคัก อุ้ยแน่นติ๊กเลย โอ้พี่น้องออกแล้วพี่น้อง หัวบักใหญ่เลยนะ นั่งเล่นเคลือเลย อีกหัวหนึ่งเครื่องเทิงพี่น้องเห็นบ่ อู้กลับ อึบอึบเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ หัวบักใหญ่ บักใหญ่บักแก่นเห็นบ่พี่น้อง หัวไม่หัวเก่านี่ นี่หัวไม่หัวเก่านี่ โอ้ กลางไม้กลางเก่าพี่น้อง โอ้ยพี่น้องแก่นๆลึกๆอึบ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  โอ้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 หัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เฮ้ย โอ้หัวใหญ่บ่ หัวใหญ่คักเลย เห็นบ่พี่น้อง โอ้หัวบักใหญ่เลย หัวบักใหญ่เลยหัวบักใหญ่เลยพี่น้อง มันลงมาทางไหนเนี่ย เอ้ย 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 ใหญ่ๆลึกๆพี่น้อง ใหญ่ๆลึกๆแกนๆอึ๊บโอ้ย ออกมาจากใส่ กลัวเลย พี่น้องงามๆเลย โอ้โอ้โอ้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย เห็นบ่พี่น้องสามหัวเลี้ยงกันเลยเนี่ย ดินแก่นๆเหนียวๆนะ โอ้ โอ้ยพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง โอ้โหงามเลยพี่น้อง ห้อยสับไปแล้วเนี่ย โอ้ เดี๋ยวที่ว่าตัวเนาะคนในเบิงในสามหัวเลยเลี้ยงกันเลยเนี่ย เฮ้ยพี่น้องเลย เห็นบ่พี่น้อง สามหัวลายไส้เลยนี่ อุ้ย หนึ่งหัว โอ้ย อุ้ยพี่น้อง พี่น้องไง พี่น้องกล้องไงกล้องไง อึ๊บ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 โอ้สองหัวแล้วพี่น้อง สองหัวเฮี้ยงกันแล้วนะ หัวที่สามจะออกแล้วบ่เนี่ย อึ๊บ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 โอ้ หัวนี้เป็นแงมพี่น้อง คุณนะ โอ้ สามหัวเลยพี่น้องลุงมองเดียว คุณนะ สงสัยเงามันอยู่นี่คือลงนี่ เห็นบ่พี่น้อง ลึกๆแก่นๆ โอ้ ดังแกะแกะแกะแยะ สับแล้วบ่ ว้าพี่น้องบ่สับบ่สับปุ่นน่ะ หัวบักงามบักใหญ่เลย สี่หัวแล้วเลี้ยงกันเนาะเย็นน่ะ พอแล้วพี่น้องลึกๆแก่นๆคือเก่า ว้ายหัวกำลังงามพี่น้องหัวกำลังงาม ได้หลายหัวอยู่พี่น้องบางนี้ พี่น้อง ลึกๆแก่นๆเฮ้ย หัวบ่ใหญ่เป็นไดเนาะกำลังงามไข่เป็ดไข่ไก่ อุ้ย ดินแก่นเลยมันหัวแตกพี่น้อง โอ้ กำลังงามเลย หัวเก่าก็มีพี่น้องเหี่ยวๆ มันมีสองหัวพี่น้องเอ้ย ไปต่อคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดทักทายให้แม่อมด้วยนะครับ